จิวเวลรี่บอนนี่หญิงสาวผู้มีความเชื่อมโยงกับดรเวก้าพัง สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง todaymanga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ สืบเนื่องจากในมังงะวันพีชตอนล่าสุดตอนที่ 1061 นะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่โคตรจะพีคมากๆเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรากฏตัวขึ้นมาของหญิงสาวที่อ้างว่าตัวเองคือดรเวก้าพัง ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนคลับวันพีชหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนกันอย่างแน่นอน ว่าอย่างดีที่สุดเธอก็เป็นได้แค่ร่างโคลนเพราะตรงอกข้างซ้ายของเธอมันก็เขียนไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะว่าพัง02 แต่ก็นั่นแหละครับถึงจะเป็นแบบนั้นแต่มันก็ยังถือว่าพีคมากๆอยู่ดี ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้หากเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่เขาทั้งสวยแล้วก็กินจุมากๆอีกด้วยนั่นก็คือจิวเวลรี่บอนนี่ซึ่งจะเป็นการเรียงไทม์ไลน์นะครับตั้งแต่ในตอนที่เธอปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกอัปเดตมาจนถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็เช่นเดิมเลยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยเพราะนอกจากมันจะทำให้เพื่อนๆไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆจากช่องนี้แล้ว มันก็ยังถือว่าเป็นการให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปอีกด้วยโอเคครับแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยสำหรับจิวเวลรี่บอนนี่นะครับเธอจะเป็นกัปตันเรือแห่งกลุ่มโจรสลัดบอนนี่ที่มีบ้านเกิดอยู่ทะเลแถบเซาบู โดยมีฉายาว่าบอนนี่จอมเขมือบ ซึ่งเธอมีความสูงอยู่ที่ 174 เซนติเมตร และในปัจจุบันเธอมีอายุอยู่ที่ 24 ปี นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่ยังไม่เปิดเผยชื่อ แต่มันจะทำให้เธอสามารถเพิ่มหรือว่าลดอายุของใครก็ได้ตามที่เธอต้องการ ซึ่งแม้แต่ตัวเธอเองหรือว่าสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่คนเธอก็สามารถจัดการกับอายุได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เด็กลงหรือว่าการทำให้แก่ขึ้นเธอก็สามารถทำได้จากการที่เธอแค่สัมผัสร่างกายของเป้าหมายของเธอเท่านั้น โดยบอนนี่เธอปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ 498 และในอนิเมะตอนที่ 392 ในฐานะ1ใน 11 ซูเปอร์โนวากับค่าหัว 140 ล้านเบลี ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพวกบรรดา 11 ซูเปอร์โนวาเนี่ยเขาจะปรากฏตัวครั้งแรกที่เกาะชาบอนดีด้วยกันทั้งนั้น เพราะเกาะนี้มันเปรียบเสมือนเป็นจุดพักเรือเพื่อเตรียมตัวสำหรับการก้าวเข้าสู่นิวเวิลด์ซึ่งในส่วนของบอนนี่นะครับแม้เราจะเห็นว่าเธอเป็นหญิงสาวที่มีร่างกายที่ผอมบางก็ตาม แต่ถ้าเป็นในเรื่องการกินจุก็เรียกได้ว่าเธอก็ไม่แพ้เจ้าลูฟี่เลย เพราะในตอนแรกที่เธอปรากฏตัวขึ้นมาเธอก็อยู่ในสภาพที่กินอย่างมูมามแล้วก็ไม่สนใจใครทั้งนั้น ซึ่งแม้แต่ตัวคาโปเน่แก๊งเบ็ดนะครับเขายังพูดขึ้นมาเลยว่าการกินของบอนนี่เนี่ยมันทำให้อาหารของเขามันเสียรสชาติหมดเลย โดยหลังจากที่บอนนี่เธอกินอาหารเสร็จแล้วนะครับเธอก็ได้ไปเจอกับโซโลที่กำลังตั้งท่าจะโจมตีเจ้าเซนชาลอตหนึ่งในคนของเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งนั่นทำให้บอนนี่เธอกระโดดเข้าไปใส่โซโลแล้วแกล้งทำเป็นว่าโซโลเนี่ยถูกไอ้เจ้าเซนชาลอตมันยิงตายไปแล้ว เนื่องจากเธอกลัวว่าถ้าไอ้เจ้าเซนชาลอตมันโดนโซโลโจมตีเข้าไปจริงๆเนี่ยกองทัพเรือก็จะต้องส่งพลเรือเอกสักคนมาที่นี่อย่างแน่นอน ซึ่งนั่นมันจะทำให้เหล่าโจรสลัดที่เขาอยู่ในเกาะนี้รวมถึงตัวเธอเองก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับมันก็ทำให้บอนนี่เธอสวดโซโลยับเลย ว่าอย่างน้อยถ้าจะเป็นโจรสลัดเนี่ยก็หัดรู้กติกาสากลของโจรสลัดหน่อย ไม่ใช่คิดจะโจมตีใครก็โจมตีแบบสุ่มสี่สุ่มแปดไปเรื่อย แต่ก็นั่นแหละครับความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกเพราะแม้ว่าบอนนี่เธอจะสามารถหยุดการโจมตีของโซโลที่จะโจมตีใส่เผ่ามังกรฟ้าได้แล้ว แต่ภายหลังลูฟี่เขาต่อยเข้าไปที่หน้าของไอ้เจ้าเซนชาลอเต็มๆอยู่ดี ซึ่งนั่นก็ทำให้บอนนี่เธอเดือดเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่บอนนี่เธอก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเธอได้เจอกับพวกไอ้เจ้าลูฟี่ที่นิวเวิลด์อีกครั้งเนี่ยเธอจะซัดพวกเขาให้กระจุยไปเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ลูฟี่เขาต่อยเจ้าเซนชาลอตไปได้ไม่นานเนี่ยพวกกองทัพเรือเขาก็ส่งกองกำลังมาจริงๆ แต่ว่าบอนนี่เธอก็ยังอยู่ดีครับแล้วก็ไม่ได้โดนกองทัพเรือจับตัวไปแต่อย่างใด และเธอก็ได้เห็นการประหารชีวิตของโปรตุกัส DS ผ่านการถ่ายทอดสด ซึ่งในตอนนั้นครับอยู่ดีๆเธอก็ร้องไห้ออกมาเฉยเลย นอกจากนี้ในมังงะวันพีซตอนที่ 581 และในอนิเมะตอนที่ 490 บอนนี่เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความผิดของคนคนหนึ่ง และเธอก็ได้สั่งลูกน้องของเธอให้ออกเรือและเดินทางไปยังนิวเวิลด์เพื่อจะไปตามล่าคนนั้นที่เธอหมายถึง ทีนี้หลังจากที่ศึกสงครามมารินฟอร์ดได้จบไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รู้กันว่าคนนั้นที่บอนนี่เธอหมายถึงเนี่ยก็คือไอ้เจ้าหนวดดำนั่นเอง แต่เหตุการณ์มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอหวังเอาไว้ครับเพราะทันทีที่เธอมาถึงนิวเวิลด์แล้วเธอได้เจอกับไอ้เจ้าหนวดดำเนี่ยเธอก็พ่ายแพ้ให้กับหนวดดำและโดนไอ้เจ้าหนวดดำมันจับตัวไว้ นอกจากนี้หนวดดำมันยังไปทำสัญญากับรัฐบาลโลกไว้อีกด้วยว่าถ้ารัฐบาลโลกยอมส่งเรือรบมาให้มันเนี่ยมันจะยอมส่งตัวบอนนี่ให้กับรัฐบาลโลกเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน อีกทั้งหนวดดำมันยังยื่นข้อเสนอให้กับบอนนี่ว่าถ้าบอนนี่ยอมมาเป็นผู้หญิงของมันมันจะยอมให้บอนนี่อยู่ในกลุ่มด้วยก็ได้ แต่นอกจากบอนนี่เธอจะถีบไอ้เจ้าหนวดดำจนกระเด็นและปฏิเสธอย่างทันทีแล้วนะครับก็ยังดูเหมือนว่าข้อตกลงที่มันทำไว้กับพวกกองทัพเรือก็ยังถูกปัดตกไปอีกด้วย เพราะกองทัพเรือเขาส่งอาคาอินุไปที่นั่นด้วยครับและทันทีที่หนวดดำมารู้ว่าอาคาอินุมาด้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเผ่นกันป่าราบเลยทีเดียว แล้วก็ปล่อยให้บอนนี่กับลูกเรือของเธอโดนพวกอาคาอินุจับตัวไป โดยก่อนที่อาคาอินุเขาจะพาตัวบอนนี่ขึ้นเรือนะครับเขาได้มีการพูดคุยกันนิดหน่อย ประมาณว่าในตอนแรกที่อาคาอินุเขาได้ยินว่าบอนนี่เธอหนีไปจากรัฐบาลโลกเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกสนใจอะไรหรอก แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าบอนนี่เธอจบเห่แล้วแหละ ซึ่งบอนนี่เธอก็ได้ตอบกลับไปด้วยท่าทีที่โมโหเป็นอย่างมากครับว่าอย่างแกเนี่ยฉันจะไม่มีวันอภัยให้อย่างเด็ดขาดเลย ซึ่งจากคำพูดสั้นๆประกอบกับการกระทำของบอนนี่ที่ผ่านมานะครับมันก็ทำให้เราเดาได้ว่านอกจากบอนนี่เธอจะมีความเกี่ยวโยงอะไรสักอย่างกับรัฐบาลโลกแล้ว เธอก็น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งหนวดขาวแล้วก็เอสอีกด้วย เพราะเราจะเห็นได้ว่าบอนนี่เธอเคืองในเรื่องศึกสงครามมารินฟอร์ดมาโดยตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่เธอพยายามตามมาล้างแค้นหนวดดำหรือแม้กระทั่งคำพูดของเธอที่เธอพูดกับอาไคนุว่าเธอจะไม่มีวันยกโทษให้ก็ตาม แต่ในที่สุดแล้วบอนนี่เธอก็ไม่สามารถล้างแค้นได้สำเร็จและก็ถูกจับตัวไปโดยกองทัพเรือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใน 2 ปีต่อมาเราก็จะเห็นได้ว่าบอนนี่เธอก็กินพิซซ่าไปพลางอ่านหนังสือพิมพ์ไปพลางแบบชิลๆเลย และเธอก็ไม่ได้ถูกพวกกองทัพเรือมันคุมตัวไว้แต่อย่างใด ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นผลมาจากการที่บอนนี่เธอหนีจากการจับกุมครั้งนั้นมาได้ หรือไม่แน่เธอก็อาจจะมีข้อตกลงบางอย่างกับรัฐบาลโลกก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นในงานประชุมโลกนะครับบอนนี่เธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง ในฐานะพระพันปีหลวงแห่งอาณาจักรซอเบตที่มีนามว่าคอนนี่ โดยในตอนนั้นเนี่ยครับเธอพยายามที่จะลักลอบเข้าไปในปราสาทแพนเจีย แต่แล้วในเวลาเดียวกันในเจ้าเซนชาลอสและเจ้าเซนลอสวันที่เป็นเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา โดยมันทั้งสองคนก็ได้ขี่ทาสของตัวเองอยู่ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทาสของไอ้เจ้าเซนลอสวันเนี่ยก็คือบาโทโลมิวคูมานั่นเอง ซึ่งบอนนี่ที่เขาเห็นแบบนั้นนะครับเขารู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และนั่นก็ทำให้เราได้รู้อีกว่าบอนนี่เธอก็น่าจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวโยงกับคุมะด้วยก็เป็นได้ เรียกได้ว่าบอนนี่เธอก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีปริศนาที่เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกับทางรัฐบาลโลกกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวหรือแม้กระทั่งกับคูมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าบอนนี่เธอจะมีความเกี่ยวโยงกับทุกฝ่ายเลย แต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะในปัจจุบันในมังงะวันพีซตอนที่ 1060 และในตอนที่ 1061 เนี่ยบอนนี่เธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับค่าหัวใหม่ของเธอที่ 320 ล้านเบลี นอกจากนี้เธอยังพาเมกาชาร์กหรือว่าฉลามยักษ์ไปกับเธอด้วย ซึ่งในตอนนั้นบอนนี่เธอจะอยู่ในร่างเด็กนะครับจึงทำให้ลูฟี่ที่เขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาจึงกระโดดเข้าไปช่วยบอนนี่แบบไม่ลังเลเลย แต่จากการโจมตีของเมกาชาร์กที่เป็นฉลามเหล็กที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับจึงทำให้ทั้งลูฟี่บอนนี่แล้วก็ชอปเปอร์เนี่ยเขาตกทะเลไปและเดือดร้อนให้จินเบย์ต้องตามลงไปช่วยอีก ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นนะครับมันก็จะเข้าอีหลอบเดิมเลย กลุ่มหมวกฟางโดนแบ่งเป็น 2 ฝั่ง โดยฝั่งหนึ่งก็จะมีลูฟี่ จินเบย์ชอปเปอร์และก็จิวเวลรี่บอนนี่ครับ แล้วหลังจากที่จินเบย์เขาได้ช่วยพวกลูฟี่ขึ้นมาจากน้ำนะครับเขาได้ถามกับบอนนี่ว่าแล้วพวกพ้องคนอื่นๆล่ะหายไปไหนหมด โดยบอนนี่เธอก็ได้ตอบกลับไปครับว่าเธอมาคนเดียว ส่วนเรือก็โดนไอ้เจ้าเมกาชาร์กเมื่อกี้มันเขมือบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากที่พวกเขาพูดคุยกันไปสักพักนะครับเราก็ได้รู้ว่าเกาะที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้เนี่ยคือเกาะของรัฐบาลโลกที่มีชื่อว่าเอ็กเฮดหรือเป็นเกาะที่ว่ากันว่ามันเปรียบเสมือนเป็นโลกในอนาคตอีก 500 ปีข้างหน้าเลยทีเดียว อีกทั้งเกาะนี้มันยังเป็นฐานที่ตั้งศูนย์วิจัยของดรเวก้าพังอีกด้วย ซึ่งการที่บอนนี่เธอมาที่นี่ก็เนื่องจากเธอมีธุระบางอย่างที่ต้องคุยกับดรเวก้าพังนั่นเอง แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเดาออกครับว่ามันก็น่าจะเกี่ยวกับคุมะอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าบอนนี่นะครับเธอก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีปริศนาให้เราตามกันเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอมีความเกี่ยวโยงกับรัฐบาลโลก หรือการที่เธอมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแล้วก็ตัวคุมะเอง นอกจากนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเนี่ยคือใครกันแน่ และในตอนนี้เธออายุเท่าไหร่แล้ว โดยบางคนก็อาจจะแย้งขึ้นมานะครับว่าอ้าวเห็นต้นคลิปบอกว่าเธออายุ 24 ปีไม่ใช่หรอ คือใช่ครับในมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 68 อาจารย์โอดะเขาเคยตอบคำถามแฟนคลับไปว่าบอนนี่เธอมีอายุ 22 ปี หรือถ้าบวกกับ 2 ปีในเหตุการณ์ time skip มันก็จะกลายเป็น 24 ปีนั่นเอง แต่เขาได้มีการกล่าวเพิ่มเติมในมุมตอบคำถามเล่มเดียวกันด้วยครับว่าอายุของบอนนี่เนี่ยมันเป็นแค่การประมาณการเท่านั้น เนื่องจากความสามารถของพลังผลไม้ปีศาจของเธอ มันเลยทำให้เราไม่สามารถรู้ส่วนสูงหรือว่าอายุที่แท้จริงของเธอได้ ดังนั้นในตอนที่เธอเป็นบอนนี่นะครับเธอก็จะมีอายุ 24 ปีนั่นแหละ แต่ในตอนที่เธอเป็นพระพันปีคอนนี่หรือเป็นตัวตนอื่นๆเราก็จะไม่รู้ว่าเธออายุเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวตนไหนคือตัวตนที่แท้จริงของเธอ ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับสิ่งที่คนอ่านอย่างเราจะสามารถทำได้นั่นก็คือการติดตามตอนต่อไปนั่นเอง ก็จบกันมาแล้วนะครับกับหัวข้อจิวเวลรี่บอนนี่หญิงสาวผู้มีความเชื่อมโยงกับดรเวก้าพัง ซึ่งในคลิปนี้หากเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีแนวคิดว่าบอนนี่เขาจะเป็นใครมายังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันไว้ได้เลย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกัน หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ